สวัสดีครับอยู่กับผมครับช่องดัมซิ่งดินระเบิด วันนี้ก็ ลาดยางนะครับ ลาดยางมาถึงหน้าหมู่บ้านเราแล้วหน้าบ้านเลยครับนี่ เครื่องจักรนะครับที่ทันสมัยนะครับสำหรับทีมงานศรีประโคนชัย นะครับ ใช้เครื่องจักรราคาโอ้หลายล้านครับ ตัวนี้ขยายมาหกเมตรเลยนะครับมีหกเมตรเลย หรือว่า มาครั้งเดียวจอดจบเลย โอ้ระวังสายไฟด้วยหัวหน้า เนี่ยข่าวที่ไหนเนาะนี่ไอ้ยกดำลืมเอาลงนี่ชนสะพานเนี่ย นี่ รถหนึ่งได้น่าจะไม่ถึง สามเมตรสี่เมตร นี่มาตรฐานเลยครับบดอัดอย่างดี ใช้เครื่องจักรหนักมาแบบ โอ้ทันสมัย ล้ำหน้า แต่ก่อนนี่เนี่ยแต่ก่อนลาดยางจะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยเขามาทำรอบหนึ่งแล้วลาดยางจะเป็นแบบนี้แต่ความคงทนเนี่ย มันไม่ได้ แต่รอบนี้นี่นะครับความหนาความไรก็สุดจัดครับ ทีนี้เราก็ ไม่มีปัญหาแล้วไอ้เรื่อง แฉะเรื่องอะไรนี่ จบแล้วครับจบ รอบนี้ก็น่าจะอยู่ได้โอ้โหหลายสิบปีนะพี่น้อง เอามาแล้วมือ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 ตา รีบไปตะอ้วน เออหนู มีรถอัดบดเกรดอยู่อ้อยอัดบดอยู่ข้างหลังเลยพร้อม วันนี้ปิดการจราจรชั่วคราวนะครับในหมู่บ้าน เอา ยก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  เดี๋ยวว่า จะหนาขนาดไหนครับนี่หน้าหน้าบ้านเลย นี่นายช่างครับมาตรวจการ น่าจะมีปัญหาอะไรนิดนึง ดูกันใกล้ๆเลยครับนี่ นี่ก็จะเป็นสิบล้อนะครับนี่ขนมา เตอร์หรือเปล่า นะครับรุ่นใหม่อ่ะ น่าจะมีอะไรขัดข้องนะครับเดี๋ยวเราดูกันใกล้ๆเลยว่าเขาทำกันยังไงนี่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วในการทำลาดยาง หลังจากที่บดเกรด เสร็จสิ้นแล้วก็โรยยางมะตอย โรยยางเขาเรียกว่าโรยยางแล้วก็นี่ก็ขั้นตอนสุดท้ายในการ ปู มิกลาดยางอีกรอบหนึ่งไม่รู้พูดถูกหรือเปล่านะครับแต่นี่เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วทีนี้ก็เหลือแต่ตีเส้น ตีเส้นวันเดียวก็น่าจะจบอันนี้ก็ วันเดียวครับจบเลยครับนี่หนึ่งพัน หกร้อยหกสิบ หกเมตร ประมาณหนึ่งกิโล หนึ่งกิโลครึ่งกว่า เอาวันเดียวจบเลยครับใช้งบประมาณอยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่ครับสามล้านหรือเปล่า ก็ที่ดูป้าย ก็ถือว่า ทำรอบนี้ก็ถือว่าจบแน่นอนครับจบ จบกระบวนการแล้วก็ลาดยางก็จะใช้กันไปยาวๆประมาณสิบปี ถ้าทำรอบนี้ดูความมาตรฐานแล้วก็สิบปีนะครับ แจ๋วเลย เอาลุยกันต่อ น่าจะตั้งความหนาใหม่นะครับตั้งให้มันหนาหน่อย ช่วงล่างก็จะเป็นแบบไมโครเลยครับนี่ ก็ดูกันเห็นๆเลยครับใกล้ๆ เดี๋ยวความหนาครับ ไปได้ไม่เร็วนะครับนี่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้ร้อนมากเลยนี่คนขับนี่ มีปุ่มกดอยู่สอง โอ้สามปุ่ม บังคับ โอ้ร้อน เพราะว่ายามตอยนี่ก็ร้อนแล้วอากาศก็ร้อนอีกโอ้คนขับ คนบังคับนี่ ค่าแรงน่าจะสูงนะครับ นี่ความหนานะครับ อันนี้ยังไม่ได้กดอัดไปอีก ยาง ยางเยอะไหมดูก่อน โอ้ใส่มาเยอะอยู่นะครับ รถเตรียมบดอัดพร้อม โอ้แจ๋วแล้วอีกประมาณ ตอนเย็นครับ เสร็จพอดีเลย ตามบดตามอัดมาพร้อม ดูครับข้างหลัง โอ้รถหนึ่งก็ได้ยาวอยู่นะประมาณสิบเมตร เนี่ย ไปเรื่อยๆเลยครับหน้าเดียวจบเลย หน้าเดียวจบเลยพี่น้องนู่นมาอีกแล้วคันนู้นมา standby รอแล้ว โอ้ทำไมมันห่างเลยตรงนี้ เหลือเยอะเลย มันขยับไม่ได้ครับเพราะว่ามัน เส้นเขาตรงไหนเขาเอาตรงนั้นเลย ไปแล้วครับรถหนึ่งได้อยู่ประมาณ โอ้หลายอยู่ครับนี่ ยี่สิบเมตรน่าจะยี่สิบเมตรอยู่
เจนามาไม่ได้เลย จะได้พูดเปิดก่อน
รถบดอัดครับ สี่คัน มีบดสั่นสะเทือนหนึ่งแล้วก็บดยางอีกสามคัน โอ้ร้อนร้อนไอ้ลาดยางเนี่ย เอา เฮีย ดูคนขับ
ไปไม่ได้
ตัวนี้สั่นสะเทือน ตัวสั่น ตัวนี้ตัวสั่นตัวนู้นตัวยาง เดี๋ยว
เตียงไปไหน รู้อันนี้มันเตอร์เต้บารถนี่อ่านี่เวียซีฟ้านุ่นเออซีอ่ะนู่นอะไรเนาะโอ้
ไปไม่ได้เหยียบไม่ได้ เหยียบไม่แบบ
อ่านู่นเตอร์ลัง
วันนี้จบแน่นอนครับลาดยาง
เหยียบจะไม่ได้
นี่ก็เหลือขั้นตอนต่อไปก็ตีเส้น
เหยียบ
ตีเส้นวันเดียวน่าจบเหมือนกัน เอาส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหน้าบ้านของเราก็จะประมาณนี้นะ นี่เจริญแล้วครับความเจริญก็เข้ามาสู่บ้านเราปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่โชคดีของบ้านศรีตะครอง นี่ ได้ทางข้างหน้าเป็นสี่เลนแล้วก็ทางเข้าหมู่บ้านในหมู่บ้านก็ ถือว่า มาตรฐานครับเนี่ยเป็นลาดยางที่มาตรฐาน ส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ